ครับจากข้อมูลในเอกสารทางสภ.เมืองบุรีรัมย์นะครับทางการจับกุมผู้ต้องหานายเอกชัยแพรทองนะครับ
ค่ะ
ในวันที่ 9 เดือนมิถุนายน ปี 2565 พบของกลางเป็นสมุดบัญชีจำนวนหนึ่งนะครับหนึ่งในนั้นเป็นชื่อของคุณ สมุดบัญชีพบเป็นชื่อของคุณเป็นของธนาคารกรุงเทพแล้วคุณเนี่ยก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เพื่อเป็นถึงผู้จัดการสาขา
เดี๋ยว ตำรวจร้องเพลงชาติได้ไหมคะ
อำเภอบุรีรัมย์นะครับ
ตำรวจร้องเพลงชาติได้ไหมคะเนี่ยตำรวจ ดูพูดไม่ค่อยชัดดูตำรวจพูดไม่ค่อยชัดเลยร้องเพลงชาติได้ไหมคะร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อะไรครับ คือผมนะครับ ผมเป็นพนักงานใหม่นะครับผู้แจ้งเรื่องนะครับ
ขอยศกับสอนอหน่อยได้ไหมคะยศอะไรเอ่ย
ถ้าคุณเนี่ยฟัง ถ้าคุณเนี่ยถ้าคุณเนี่ยฟังตรงไหนไม่เข้าใจสามารถสอบถามผมได้นะครับผมจะได้แจ้งมาอีกทีนะครับ
ค่ะอันนี้ยศอะไรอะคะอันนี้ที่โทรมายศอะไรเอ่ย
อะไรครับ
อันนี้ยศอะไรอะคะที่โทรมา จะ
สายด่วน191ครับ
ขออันนี้เจ้าหน้าที่เป็นคนไทยหรือเปล่าอะคะ
ฮัลโหล ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมมาทำงานในเมืองไทยแล้วก็มาเป็นสายตรวจได้อะคะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
อ้าว
ผมเก่งไงครับ
อ๋อ หลอกไม่เนียนเลยอะ เอาคนพูดชัดๆมาน่ะจะได้เนียนๆหน่อย
ไม่มีครับ
<chuckles> ไม่มีคนพูดชัดกว่านี้แล้วเหรอคะ
ไม่มีครับ
อืม นี่เรียกค่าคอมปะเนี่ย โทรมาเนี่ย
ได้ครับ
อ๋อ เยอะไหม หางานพอดีเลย
เยอะ
หางานพอดีเลยแนะนำหน่อย แนะนำหน่อยหาเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณเนี่ยกลับมาทำที่นี่หรอครับ
เอ้าทำไมอะคะ
คุณเนี่ยคุณไทยใช่ไหม
อะไรนะคะ
คุณเป็นคนไทยใช่ไหม
คนไทยค่ะ
ถ้าคุณไทยเนี่ยพูดไทยก็ชัดเขาได้อยู่ครับ
อืมอะไรนะคะ
ถ้าคุณไทยเนี่ยถ้าคุณไทยพูดไทยก็ชัดเขาเอาอยู่ครับเขา
อ๋อเอาอยู่ใช่ไหม
เอาคุณพูดไทยชัดนะครับ
แล้วเขาให้เงิน เขาเนี่ยถ้าเราไปอ่ะเขาจะให้เงินเรายังไงอ่ะ เรางานเราก็ไม่ค่อยมีด้วยไงเราก็อยากได้งานเหมือนกัน แต่ว่าเราพูดไทยชัดไงเผื่อถ้าเขาให้ค่าคอมด้วยเราก็สนใจ
ไม่ ไม่ก็คือ อ่านออกเสียงได้อ่านภาษาไทยออกอ่านออกเสียงได้ก็ได้แล้วก็พูดไทยชัด
อ๋อ เออเออเราสนใจเราสนใจแล้วเราต้องสมัครไงอ่ะ พาเพื่อนไปด้วยได้ไหมแฟนเรากับเพื่อนเราก็ตกงานเหมือนกัน
ประมาณ ได้ครับ
เออเราสมัครทางไหน ต้องทำไง ให้เงินเดือนเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าเราหลอกได้แล้วเราได้เยอะ
ก็คือ อ่าถ้า ถ้าคุณ
เราต้องย้ายบ้านไหมหรือว่าไง
หลอกได้ไง ก็คือค่าคอมเนี่ยค่าคอม3%เนี่ย
เออค่าคอม
ค่าเงินเดือน ค่าคอมอันนี้ค่าคอมนะไม่ใช่เงินเดือน
เออเออเออเราอยากได้ค่าคอม
ค่าคอมถ้า
เท่าไหร่
ก็ดูย่อถ้าย่อได้เยอะค่าคอมก็เยอะ
อ๋อเหรอ เออแฟนเราก็ตกงานเนี่ย
ใช่
แล้วเราต้องไปอยู่ที่ไหนเราต้องย้ายที่อยู่ไหมหรือว่าทำที่บ้านก็ได้ สนใจสนใจ
อันนี้คือ มาทำที่บริษัท
อ๋อต้องมาทำที่บริษัทอยู่เมืองไทยปะ
ใช่ ตอนทำงานเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์มา
อ๋อแต่เขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ด้วย
ต้องเอา โทรศัพท์ในบริษัท ถ้าเอามาถ้าเอามาที่บริษัทต้องปิดเครื่องอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อต้องปิดเครื่อง แล้วเพื่อนน่ะส่วนใหญ่เป็นคนไทยปะหรือว่าเพื่อนเป็นคนอะไร
ใช่
มีคนไทยด้วยกันไหม
เพื่อนผมเหรอ
เออคนที่ทำด้วยอ่ะ
เพื่อนผมเหรอ เพื่อนผมที่เมื่อกี้ เวลา เวลาอะไรวะที่โทรให้คุณเนี่ย
เออ
เขาลุกขึ้นเขาพูดไทยชาไหม
อ๋อ เออนี่ไงเราก็พูดไทยชัดเราอยากหางานเราทำแค่เสาร์อาทิตย์ได้ไหมหรือว่าเราต้องทำประจำ
อ่า ไม่ถ้ามาทางที่นี่นะต้องทำ6 เดือนถึงจะกลับได้
อ๋อ6 เดือนเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วมันยึดเงินไหมยึดเงินประกันไหม
เขาว่า เขามี ต้องพูดว่ายังไงนะก็คือ ค่าพาข้างอ่ะค่าพาข้างต่าง ค่าพาข้างอ่ะมันอยู่ต่างประเทศไง
อ๋อต่างประเทศเหรอ
ค่าพาข้าง ตรงมาเนี่ยค่าเดินทางเนี่ยเขาออกให้ก่อนถ้าคุณเนี่ยทำให้ถึง6 เดือนคุณก็ต้องออกค่าเดินทางมาค่าเดินทางเอง
อ๋อ เหรอแพงไหมค่าเดินทางเราต้องบินไปไหนอ่ะ
ต้องออกให้บริษัท ถ้าคุณเนี่ยทำครบ
เราต้อง
ถ้าคุณเนี่ยทางครบ6 เดือนก็ไม่ต้องออก
โห เรามีตังค์แค่2,000เองอะดิในบัญชีอ่ะเราจะไปไงอ่ะ แฟนเราด้วยอีกรวมกันน่ะแค่4,000ได้มั้งเนี่ยเราหางานอยู่
อ่า ถ้า ถ้าคุณเนี่ยอยากมากินเขาเนี่ยไปรับที่ไทยเลย
อ๋อมารับที่ไทยเลยเหรอ
ไปรับที่ไทยอ่ะจึงมาถึงตรงนี้อะไรนะ
ไปที่ไหนไปที่ไหนเราต้องไปเจอกันที่ไหน
ก็คืออยู่ที่ไหนอ่ะก็แจ้งให้เจ้านายเลย
เราอยู่ภูเก็ต เราอยู่ภูเก็ต
ถ้าอยู่ที่ไหนอ่ะ
เราอยู่ภูเก็ต
ภูเก็ต
เออเราแล้วเราไปไง
อ่า ก่อนที่ผมจะมาผมก็ก่อนที่ผมจะมาผมก็อยู่กรุงเทพเขาไปรับที่กรุงเทพเลยหน้าตึก
อ๋อเราต้องไปกรุงเทพเหรอรับกรุงเทพแล้วไปอยู่ไหน
อ่าเมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพผมอยู่ ที่ไหนวะ อยู่ พระรามสองอ่ะ
อ๋ออยู่พระรามสอง แล้วตอนนี้อยู่ไหน
ใช่ เขาไปรับ
อยู่กัมพูชาปะหรืออยู่ลาวตอนเนี้ย
ตรงนี้เหรอ ต้องใช่
กัมพูชาเหรอหรือลาว
อ่าทางงานนี้ต่อไปมาเลยแค่ เอาโทรศัพท์โทรคุยอ่ะโทรคุยกับคนไทยอ่ะถ้าผู้ไทยช้านี้
เออเนี่ย
ยิงได้ย่อเลย
ติดต่อใครติดต่อใคร
ถ้าผู้ไทยช้าก็ได้
เออติดต่อใครติดต่อใคร
อ่า ติดต่อใคร
ชื่ออะไร
ตรงนี้ผมยังติดต่อคุณไม่ได้เลยจะติดต่อได้ไงครับ
เออได้ได้บอกมาเลยเราสนใจ
ได้อยู่
อ๋อ
ถ้าอยู่เขาส่งให้อยู่ถ้าตรงมาใหม่
เออแต่เราต้องอยู่6 เดือนใช่ไหมแล้วมันทำยอดได้จริงไหมวะ มันหลอกได้มั้งไหม
ได้ยาก ได้อยู่เมื่อ
โอ้ได้ด้วยเหรอ
วันที่ 4เมื่อวันที่10เมื่อวันที่10สิงหา
เออสนใจสนใจ
เพื่อนเพื่อนในบริษัท
เออ
เราได้ประมาณ9 ล้านอ่ะ
อุ้ยแม่ง
9 ล้าน
แล้วเราได้ส่วนแบ่งไหม
ถ้าค่าคอม ถ้าค่าคอมนี่ค่าคอมนะไม่รวมเงินเดือนก็
อุ้ยเงินเดือนก็ได้อีกต่างหาก300,000เลยเหรอ
300,000นะ เงินเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง